สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พี่นิกจะมาแนะนำทีม Arena เจ็ดเจ็ด นะครับ เป็นซีซั่นสองนะ ซีซั่นสามก็จะมาเป็น ห้าห้า เหมือนเดิมนะครับ สูงสุดคือ Super Epic เนาะซีซั่นนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะมาแนะนำนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนที่คิดที่จะเติมเกมสามารถเข้าไปเติมได้กับทาง The Hunt Shop รับเติมเกมราคาถูกทุกเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แอดได้เลยที่ line The Hunt Shop นะ สามารถเติม Kingdom ที โอ เอ ฮงไกเกนชิน อาร์ โอ โอ เอ็ม อาร์ โอ เอ็ม ซี และอื่นๆนะครับ เติมได้หลายเกมมากนะครับ ใครที่จะเติมก็ฝากด้วยนะครับ The Hunt Shop เนาะ เอามา ตอนนี้นะครับเราเห็นทีม meta เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือทีมนี้ใช่ไหมอ่าสมบัติอาจจะเป็นนาฬิกาขวดทราย แล้วก็ตัว ตัวแว่นเขียวหรือว่าตัวอ่าเบอร์รี่แล้วแต่เขาจะใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทีมนี้นะครับ ที่เขาเป็น meta หลักๆกันทีมเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวเปิดท็อปปิ้งให้ดูนะครับเผื่อใครจะอยากใช้เนาะ อ่ะป้าป๋าอ่าป้าป๋าจะเป็นแบบนี้นะครับ cool time ประมาณนี้เน้นเพิกเฉยนะครับ ที่บิสกิตเนาะเช่นกันครับผมเบอร์นี่สไปก็แบบนี้นะครับ เน้นเพิกเฉยที่บิสกิต โกชีตนะครับ cool time แปดเน้นเพิกเฉยที่บิสกิตนะครับ แสงจันทร์นะครับอ่าเล่นสามวิ cool time นะครับลดความเสียหายแล้วก็เพิกเฉยที่บิสกิตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติด cool time ประมาณหนึ่งเนาะอ่ามิสติกฟลาวนะครับทำ cool time ไม่เยอะนะครับลดเสียหายเยอะๆเนาะแล้วก็นักลงสายลม เห็นบางคนก็ใช้โจมตีห้าบางคนก็ใช้โจมตีสามลดอ่าพลังชีวิตสองนะครับ ก็จะยืนได้ถึกขึ้นเนาะเน้นเพิกเฉยเช่นกันนะครับ แล้วก็เฟอร์เรสนะครับเป็น cool time ล้วนเนาะอ่าเน้นเพิกเฉยเยอะๆนะครับ จะตุยง่ายมากนะครับ น้องน้องคือ key หลักในการทำให้เกมชนะนะไอตัวเนี้ยจะเห็นเยอะนะครับ แต่ว่าพี่ดิจะไม่ได้แนะนำทีมนี้นะเผอิญว่าไปคิดทีมหนึ่งมานะครับ เป็นทีมอ่าใส่มิ้นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เป็นหน้าหนึ่งป้าป๋านะครับ เป็นหัวหน้าทีมเป็นตัวต่อนนะครับของศึกครั้งนี้ เออ เออ มาดูกันนะครับ ก็จะเอามิ้นนะครับ แทนแสงจันทร์ทีมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สมบัติจะเป็นแว่นเขียวเนาะเออแทนตัวผลเบอร์รี่แบบนี้นะ ตัววิสอ่าตัว อ่า ท็อปปิ้งนะครับ ก็จะเป็น cool time ล้วนนะครับ เน้นเพิกเฉยเหมือนเมื่อกี้เลยเพื่อนๆนะครับพี่นี่จะเป็นเพิกเฉยล้วนอย่างนี้เลยนะอ่าโกชีสนะครับ เป็น cool time แปดเหมือนเมื่อกี้เป๊ะนะครับ เน้นเพิกเฉยเนาะอืมออกสี่สี่วินะครับป้าป๋าสามวินะป้าป๋าสามวิออกตัวแรกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าเจ็ดเจ็ดเนี่ยจังหวะมันเปลี่ยนนะครับ แสงจันทร์เป็น cool time ล้วนนะครับ มีเพิกเฉยผสม cool time นะครับของพี่นิกเนาะเออก็เอาไว้ที่ประมาณนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อยได้นะครับ แต่ขอให้เป็นสามวินะ แล้วก็มิ้นท์นะครับเป็น cool time ล้วนอ่าลดความเสียหายผสม cool time cool time ไม่ต้องเยอะเท่านี้ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นสามวิพอ แล้วก็อ่าตัวบิสกิตเป็น cool time ผสมลดเสียหายหรือลดเสียหายจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตัว มิสติกฟลาวนะครับเป็นตัว cool time ล้วนขอลดความเสียหายแน่นๆเนาะแล้วก็ cool time สักสามสิบบวกลบนะครับ ทำสามวิ ตัวนักธนูสายลมนะครับเป็นของพี่ที่เป็นโจมตีล้วนนะครับลดความเสียหายติด cool time กับความเร็วโจมตีนิดนึงนะครับแล้วก็บิสกิตเพิกเฉยเช่นกัน เพอร์เรครีมสดนะครับเป็น cool time ล้วนขอลดความเสียหายแน่นๆในบิสกิตนะครับ cool time เอาไว้ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากนะครับ ยี่สิบหกจุดแปด แล้วก็ บิสกิตเป็นแบบนี้เลยนะตีทีมไหนนะก็ตีไปเลยถอดสมองนะครับเพราะว่าจริงๆตัวเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันวัดกันที่ อาทีมส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาเล่น meta กันแล้วนะครับไม่ค่อยเจอทีมไหนหรอกทีมนี้อาจจะมีสลับนะครับตัว ไวเบอรี่นะครับมา มาลงด้วยก็มีนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเยติบ้างนะครับก็จะวนๆไปประมาณนี้เนาะเอออ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะครับตอนนี้พี่นิกมีอยู่สองตัวก็อาจจะตีได้แค่สองตัวนะเพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับเป็นถือว่าเป็นทางเลือกนะเออ สักครู่ครับ จริงๆมิ้นทีมนี้พี่นิกแพดัดแปลงจากทีม Arena ห้าห้ามาใช้นะ อ่ามันจะมีทีมไวเบอรี่ทีมนี้นะครับอืม สามหนึ่งสามเนาะ แล้วก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ก็เคยเห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาตีกันทีหลังเดี๋ยวขอไปตีทีมที่เจอเยอะๆก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะ ไป ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนกดอ่าถูกใจใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับจุดมุ่งหมายของทีมมิ้นคือจะเก็บฝั่งเขาหนึ่งตัวก่อนนะครับ ไม่มิสติกก็ตัว เฟรชครีมสดนะ สัก หนึ่งจุดห้า
จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างจงคืนสู่ความ
เพื่อนๆสามารถปิดเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับ อ่าสังเกตนะครับว่าอ่าตัวละครเราเนี่ย เหนียวมากนะครับ ทีมเนี้ย อ่าประมาณนี้นะครับทีมแรก จริงๆอยากเจอทีมนี้ก่อนทีมนี้อีกนะครับเพราะว่าเจอบ่อยมาก เจอบ่อยมากก็เลยคิดทีมมาตีนะครับอ่า อยากเจอทีมนี้เยอะๆแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มัน ไม่มี ทีมไมเบอรี่จะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะครับผม อ่ามาตีทีมนี้แล้วกันเนาะตีทีมที่สองดีกว่านะครับเราเจอบ่อยเพื่อนๆเอามา ทีมนี้นะครับเนี่ยเราจะเจอบ่อยนะครับอยากจะตีทีมนี้เยอะอ่าเพื่อนๆก็เอาทีมนี้มาตีได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะออกกันบ้างนะ
ตราบใดที่ยังมีเหล่ามังกรบนบ่าของข้าคอยปกป้องอยู่ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก
อืมเขาจะเริ่มจากป้าป๋านะครับ ไล่มาข้างหลัง อ่า แล้วเวลาโดน ซี ซี เนี่ยก็จะโดนตัวแว่นตาล้างให้นะครับ ก็จะไหล skill ได้ต่อนะ จุดมุ่งหมายของเกมของทีมนี้หลักๆ ก็คือจะเก็บฝั่งเขาหนึ่งตัวก่อนในจังหวะแรกนะครับตัวชี้เราจะตุยก่อนมา save อ่าชีวิตให้กับเพื่อนๆนะครับ ของเราฮิวสามตัวเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ยาวนะครับ ก็คือตัวที่จะตุยอ่ะค่อนข้างน้อยเนาะอ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งอะไรเนี่ย ก็ลองดูได้นะครับว่าเราจะเล่นอ่ามิสิกมาเป็นสองวิเหมือนเดิมไหม ซึ่งเขาออกช้าเหมือนเดิมนะบอกก่อนแต่ว่ามันอาจจะออก skill เร็วขึ้นหรืออะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่เบื้องต้นประมาณนี้พี่คิดว่าก็โอเคแล้วเนาะเออ ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะอ่าสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย